หน่อไม้กระซับหัวซับปากน,นี่ทุกคนก่อเดียวทุกคนโอ้ขนาดเลยทผู้ชมเ้ยหน่อไม้กระเซนนะลายขนาดแปลงทบสูงละมีเต่หน่อใหญ่ๆหลังจากทอมีเต่หน,น่อเงยๆได้นี่ อ่ากรับทักทายสบายดีและสวัสดีทุกคนวันนี้บาแก้วแล้วก็บาสาขึ้นมาพูเนาะขึ้นมาให้กินแนละ้วทุกคนเนาะตอนนี้ฮักเอามาไม่กระเซนอยู่ที่ตามชมนะทุกคนทุกคน Nó mà mấy lại con. Điều này. Điều này như này thôi Đúng rồi Nhìn thấy nó nhanh nhanh thôi Nó Ta sẽ ổn thuần Nhung lại cái nát kéo mà xuất con Một lại Ta vãi nhìn lại cái

đại luôn, xuống ạ nồi như nhảy นี่ทุกคนก่อเดียวทุกคนมีตัวยอดใหญ่ๆเนี่ยป้าตาโซนโอ้ขนาดเลยทานผู้ชมเอ้ยหน่อไม้กระเนนะลายขนาดเอาทงมาเลยก็ได้ครับมาซาเอาทงทุกคนเรือทง Mà chơi như, như tụi này như nếu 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 như xay như nếu như nếu Xay nếu như nếu như nếu น้ำไม้กับซับหัวซับปลายอยู่<ะ>คิดยจกไส้ย,ยังไงกนี่น,น้แบบนี้น่ะว่าคิดยกไช้ยอยู่ไปมาเฮงยาล้หล่าไ้นมอ,อห่อยลอย có hâm cho này chè mẹ đi mẹ mẹ đi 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 cả đi mẹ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 đi mẹ đi mẹ đi ปิดในเขามยางรลายเทือขึ้นมาอีเนาะมันโดนอยากสิแกงมาเาหูบอดมาแล้วนี่จะคองหักสั้นๆให้มันสุดทงเสียนะไหมเนาะทิ้นได้รบของโอ้ยกตั้งแทนหักรดกันแบบหักไว้เลย Hắc nhau và hắc lấy cái tô mần ô cá mần lại hạt nó mần nhà đây nó có mún mần tẹt bật lẹo mần có hạt rồi nên ừ. dứt mà tớ nó vô gì chị chị và về mình phơi cái mặt lẽ cho viền liền nó tiêu hụt rồi mình thêm thùng lên thưa cô này บาษาไปแล้วนี่นี่ท่านผู้ชมบุงน้อไม้นี่ต้ของภาษาแหงาเนี่โอ้สองทองู้ได้มวยากเว้าความมานนอกกระแสนตัวคนเลยมาบุกน้อม,มานำมาไล่ฟันนะท่านผู้ชมติมบัแกว้วมาหอนงเงินรเียบ ฝนตกนะทุกคนเนาะหาก็มาฮอนเฮือนได้หน่อไม้หลายตื้นทุกคนก็ได้ถ่ายฝนตกเนาะอยากจะถ่ายบ่นเนาะนี่นะท่านผู้ชมมาฮอนเฮือนแล้วฝนตกอยากจะพอกมมหน่อไม้ออกเอาลายตื้นทำใ้อายเลยนี่เฮ้ มีแต่หน่อเยื้อๆเลยทุกคนเนี่ยนี่ีทุกคนมาฮอนเือนแล้วฝนตกแรงฝนมาเลยนะมีมลายเตอร์ว่ับหลังจากของมีแต่หน่อเยืๆย้ๆได้เลยสุดเลยความเนอ้นะทุกคนเ giờ thì nó như vậy bọc lời sụt chặt tà bọc ừ. hiền bọc là bọc